สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ ถึงไหนแล้วเนาะนี่รถขึ้นหลายเดี๋ยวน่าจะถึงตรงที่ลุงอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ยังหาลุงไม่เจออ้าวถึงแล้วนะครับ แต่ยังหาไม่เจอนะครับ สงสัยเขาผิดฟังแน่นะ
อ่าสวัสดีครับ พอดีคุณลุงนะครับท่านยกมืออยู่นะครับท่านลุง
เห็นแต่รถพี่ดา
เป็นแหวน
น่าจะรถพี่ดานะครับคันนี้
น่าจะเป็นแหวนแก้วหรือว่า
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ อยู่ฟาร์มเบญจมาศนะครับ ฟาร์มดอกไม้เบญจมาศ
ทองรูปแบบนี้นะครับใครที่เป็นเจ้าของแก้วจะได้นะครับก็มาได้ที่ที่ผมนะฮะ คุณลุงได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปท่านนายกก็ได้ครับท่านนายกไปตาม
เดี๋ยวหาทีมงานกัน หูไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ไหนกันนะ
ท่านนายก ให้คุณพ่อให้คุณท่านนายกนะครับ แก้วคนเล็กนะครับแหวนใครที่ร่วงนะฮะ ในบริเวณไหนครับห้องน้ำครับ
นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ
ท่านไหนที่เคยลืมแหวนเอาไว้นะครับในห้องน้ำนะครับก็สามารถเข้าทำธุระส่วนตัวมารับได้ที่ตรงกองบริการนะครับตรงร้านกาแฟนะครับท่านมารับได้ขอบคุณคุณลุงมาก
โอ้ เดี๋ยวเราจะแอบไปหาลุงนะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
นะครับ ใจดอกไม้ไทยเห็น สิ่งของที่ไม่ใช่ของคนเราของตัวเองก็เอามาฝากไว้หลายทุกปีก็จะมีลักษณะอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
มองไหนคนมุงไอ้ไรอ่ะลุงเห็นอยู่หันละ
คนก็จะไปลืมโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างก็
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นลุงแล้ว
ให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ให้ได้นะครับ ปีก่อนโน้นก็มีเยาวชนเก็บเงินได้แทนที่เขาจะเอาก็ไม่เอาเนี่ยเราเห็นว่าคนไทยเองก็มีความ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ตรง
โอ้งามเลยว่ะห้องเนี่ย
ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ใช่เป็นของตัวเองถ้าใครเป็นเจ้าของแหวนนะครับเป็นแหวนน่าจะ
มี ดวงอาทิตย์นะครับกำลังจะรับขอบฟ้า
มีคุณค่าทางจิตใจหรือท่านเองอาจ คิดว่าแหวนตรงนี้น่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็มารับได้ที่กองบริการตรงนี้เลยนะครับที่อยู่ตรงร้านกาแฟ
โอ้คนเยอะมากนะครับ
ครับผมข้างร้านกาแฟ กาแฟเลือดลมนะครับ ท่านดื่มกาแฟ ร้านนี้แล้ว ท่านจะอารมณ์ดีเหมือนพวกเรานะครับนะฮะ ครับ
โอ้เห็นช่างพงแล้วครับพงนี่ครับ
แน่นอน วันนี้เริ่มจะคอแห้งแล้วครับใช่ครับ ผมแนะนำร้านกาแฟร้านนี้เลยครับ
มา มาทำมามาทำมามาจะเลิกงาน
อ๋อ
เป็นไหนมาเที่ยว
ก็เท่าที่คุณลุงแจ้งมาก็น่าจะเป็นว่า
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ก่อนเลย
มาว่างไหน
เป็นไงครับมาเที่ยวตั้งแต่เมื่อ
ไปรับ
โอ้
วาน
น่าจะไปล้างมือนะฮะ
มื้อคืนบ่ม่วนปานใดวะ
ไปล้างมือ
เป็นจังไง
ไปนอนก่อน
เสร็จแล้วก็ น่า
มัน
แล้ว
จะ
รีบไปนอนปวดตา
เห็นเขาร้องเพลงอยู่
น่าจะ
อ๋อปวดตา
ปวดตาเลยไปนอนไปนอน
หลุดจากการล้างมือนะฮะ ใครที่เป็นเจ้าของแหวนนะฮะแก้วขนเหล็ก
มื้อแลงเนี่ยเต็มที่
แรงจัดอีก
เป็นแหวนเงินนะครับก็
เต็มที่อีกมื้อแลง
<laughs> เพิ่นกินอยู่ไสมาแรงรูปไป
เป็นอัญมณีที่
นะ
เพิ่นบอกไป
เขาเรียกว่าอะไรนะทรงคุณค่าเหมือนกันนะครับ
ฮอนละฮูก
อ๋อกินอยู่ที่เดิมป่ะ
เป็นการ
แม่น
อืมครับ
เอ่อ เขาเรียกอะไรใช้
เก็บบรรยากาศกัน
ใช้สำหรับ ป้องกันตัวเองนะแก้วโรเล็ก
นี่นะครับบรรยากาศโอ้งามจัง
นะครับคุณใสอะไรต่างๆนานาประมาณนี้ครับผมเองก็ก็เคยได้ได้มีโอกาส
เบญจมาศ
ใส่เหมือนกันนะครับถ้าใครไม่มี
บ้านแอดวังน้ำเขียวนะครับ
มาเอาก็จะมอบให้ผมก็ยินดีครับ อุ้ยของเขาอุตส่าห์เก็บสะสมไว้ ช่วงเวลาของเราก็คือ แค่ช่วง
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
แดดร่มร่มลมตก
เซอร์ไพรส์ลุงนะครับ
ครับ
ลุงก็คุยโทรศัพท์อยู่เนาะ
เดี๋ยวนะครับขอเช็คนิดนึงเพราะว่า
โอ้ดอกไม้ไหมงามเนาะ
เข้าใจว่าน่าจะดีเลยเพราะเราเล่นไกลจากเครื่องเสียงนะฮะก็เลยต้องต้องใช้หูฟังนิดนึงครับตอนแรกคิดว่าจะร้องไม่ไม่ต้องใช้สบายสบาย แต่คงต้องใช้แล้วแหละ
นี่แดกเดอร์นะครับ ทักทายแดกเดอร์กัน
น้อยกำลังขมักเขม้นในการลงคลิปอยู่อ่ะสวัสดีมากครับเนี่ย
สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงครับ
ฮะ
เพิ่งมาถึงครับผม
มาถึงเหรอ เขาจะกลับกันแล้วนะ
นายดีครับไม่เป็นไรมาทันมาทันนายดีครับ
สวัสดี คุณจ่ามาแล้วจ่า
เดี๋ยวครับ
จาก
เราอยู่กับจ่าเอ็มครับผม ไม่ตอนนี้ขึ้นยังตำแหน่งอ่ะผู้พันผู้พันหรือยัง
ยังครับยังยังยัง
คิดถึงแน่นอนครับ
ยังครับ
ผมว่าน่าจะเป็นผู้พันแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไทยบอกอยากไป คุณอรไทยเชิญนะครับงานมีถึงวัน
ลุงสวัสดีครับฮาน่าดีครับครับ
อาทิตย์นี้ใช่ไหมครับ นะครับพรุ่งนี้แล้วก็
ครับ เพิ่งมาถึง
โอ้คนเยอะครับคนเยอะ
คงไม่ได้อะ
เก็บบรรยากาศสักหน่อย เฮ้ยเกีย
ขอบคุณนะครับผมไม่เคยมาเล่นแล้วคนเยอะ
ใช่
รอบข้างแบบแล้วแล้วก็ รู้สึกจะประมาทเราเหมือนกันนะเนี่ย ขอน้ำดื่มไอเพียงสักขวดได้ไหมครับ
ถึงแล้วนะครับล่าสุด อ้าวใครเนี่ยน้องโอม
โฆษณาซะหน่อย
ผู้ใดเนี่ยจำไม่ได้เลยนะ
ตายผมจัดครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับมีแฟนเพลงมาขอเพลงด้วย
ลุงกำลังจะเดินทางกลับนะครับ
แต่ที่รู้ เป็นหมดสบายนะครับ บรรยากาศนะ เพลงนี้จะเป็นเพลงในอัลบั้มชุดแรกของผมนะครับ
เป็นล่าสุดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปแรกที่ลงมาถ่ายกับลุงนะครับ ขอบคุณท่านเข้ามารับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ